Come on, baby.
ท่านผู้ชมครับอยู่กับอีกหนึ่งบูธนะครับเป็นบูธผลิตภัณฑ์ยางของคุมโฮ มาเปิดบูธในงานนี้แล้วก็มียางหลากหลายเขาเรียกว่าหลากหลายผลิตภัณฑ์หลากหลายการเลือกใช้ไม่ว่าจะเป็น comfort racing off-road เยอะแยะมากมาย ผมอธิบายไม่ถูกว่าแต่ละรุ่นรหัสอะไรเขาทำมาเพื่ออะไรครับ ต้องคุยกับตัวแทนจำหน่าย ถ้าเห็นหน้าคนคนนี้จะต้องรู้จักดีอยู่ในวงการรถซิ่ง รถแข่ง รถ circuit คุณแจ๊สจาก ซี จี ศูนย์ สี่ร้อย ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเรียกถูกไหม คุมโฮ
คุมโฮครับ คุมโฮ
คนไทยเรียกคัมโฮ
คัมโฮใช่ครับ
จริงๆตามหลักการต้องคุมโฮ
คุมโฮครับ คุมโฮ
คุมโฮไทย
ใช่ครับ
ถึงจะเป็นชื่อของเขาจริงๆ
จริง ๆ แล้วต้องพูดอย่างนั้นนะครับภาษาเกาหลี
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นวัยรุ่นต้องเปลี่ยนนะ
เกาหลี
ไปเจอเกาหลีพูดคำโฮคำโฮงงเลย
งงเลย
งงไม่รู้เรื่อง
คุมโฮครับ คุมโฮ
ต้องคุมโฮ มันมีอะไรบ้าง เอาแบบกระชับฉับไว มันเป็นยาง racing ซะส่วนใหญ่ถูกต้อง
ถูกต้องครับ ก็เน้นมาเฉพาะยางที่เป็น racing racing ทั้งนั้นนะครับ
ครับ
ก็จะมีเป็นตัวอ่าตัวแรกเลย เค ยู สามสิบเก้า
เค ยู สามสิบเก้ารหัสยาง
เคยูสามสิบเก้า เนี่ยครับ รหัสยางเป็นตัว High Performance Sport
อ่ะ
ตัวนี้ก็ดีสำหรับรถใหญ่ๆ บี เอ็ม Benz นั่นนู่นนี่ว่าไป
ขับเร็วๆเกินสองร้อยอ่า
ไว้เร็วใช่ตัวนี้เลย
ตัวนี้เหมาะสม
แต่ถ้าจะสปอร์ตกว่านั้น รถซิ่งท้องถนน
อืม
Evo Honda Civic เซเว่น
เซเว่น
อะไรพวกนี้ เค ยู สามสิบหก สปอร์ตเลย
เคยูสามหกสปอร์ตเลย
สปอร์ตเลยครับสปอร์ตเลยครับ
แน่แน่นอนสปอร์ตดอกก็ต้องหาอาจจะมีเสียงเล็กๆ แต่ว่า
มีเสียงดังของดอกยางนิดหน่อยเพื่อเพื่อความเร้าใจ
แต่ tread wear ร้อยร้อยเลย
tread wear นี่ร้อยร้อยแปดสิบเลย
โอ้โห นิ่มๆนุ่มๆ
นิ่มๆ นุ่มๆเกาะถนน
อืม
ครับ
เอาอย่างนี้มีอะไรครับ
ตัวนี้ถัดไปก็จะเป็นตัวธรรมดาแล้วครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว
อ่า พวกยาง comfort แล้ว
เค ยู ยี่สิบสอง ตัว Comfort แล้วครับแล้วก็จะมีตัวตัว
อ่า อืม
เค ยู เอ่อ เค เอส สามสิบ
ครับ
เป็นเป็น Eco Eco รถ
eco eco tyre แล้ว เป็นยางสำหรับรถพวกไฮบริด
ใช่ ถูกต้องแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งครับ
รถเล็ก
เป็น เค ยู สามสิบเอ็ด
ๆ อ่า
ที่เป็นสปอร์ตลงมานิดนึง
อืมอืมอืม
สปอร์ตลงนิดนึง แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็น เค ยู สามสิบเอ็ด
ครับ
แต่เป็นตัว Color Smoke
คือ
เป็นควันสี
อ๋อ พวกรถ drift เนี่ย
นี่รถ drift ใช่
เวลา drift ปั๊บควันจาก
ควันทุกทีจะเป็นสีขาว
ธรรมดาสีขาวอันนี้จะเป็นสีชมพู สีเขียว
ถูกต้อง
สีอะไรก็แล้วแต่ที่คุมโฮเขาทำมา
ถูกต้อง เขาทำมา
แต่มันก็เหมาะกับ
เขาเป็นเจ้าแรกเลย
แต่มันก็ต้องเหมาะกับรถที่เป็น entertainer อย่างรถ drift อย่างเดียวถูกไหม
ถูกต้องถูกต้อง แต่มาในงานนี้ก็ต้องมี entertain อยู่แล้วครับ เป็นรถ drift รถ
อ่า
racing ประมาณนี้อยู่แล้ว
ราคาพูดได้ไหมว่าย่อมเยา
อะไรครับในในงานนะครับ ต้องแอบบอกเลย เอ่อ ทางคุมโฮนี่เขาเขาต้องบอกให้แอบบอกเลย ลดครึ่งราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
นี่คุณครับ เราไม่ได้เราไม่ได้เต็มกำลัง
เราไม่โม้นะแต่เราอย่าบอก
อันนี้นี่เรื่องจริง
อย่าบอก อย่าบอกใคร
นี่เรื่องจริง
นี่คุณคุณคุณผู้ชมอย่าไปบอกใครเลยนะครับ
นี่เราดูแค่นี้นะ
แค่นี้เลย
ท่านผู้ชมที่ดูอยู่กับพวกเราสองคนนะ
ดูเท่านี้เลยเท่านี้เลยแกงปี Channel เท่านี้เลย
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทุกรุ่น
บาบาบาเพราะฉะนั้นรีบติดต่อ ถ้าเกิดติดต่อคุมโฮบริษัทแม่ไม่ได้
มาที่ ซี จี ที่บูธของ ซี จี ศูนย์สี่ร้อยคุมโฮที่นี่เลย
หรือจะไปที่ร้าน
ไปที่ร้านตอนนี้ไม่ได้ต้องมาที่ที่บูธเท่านั้น
อยู่เท่านั้นเลยตอนนี้
ต้องจองที่บูธเท่านั้น
อาจจะจบคุมโฮไทยไปแล้วนะครับ เข้าสู่โหมดของ ซี จี ศูนย์ สี่ร้อย ถ่ายตรงนี้ไม่ได้ เดี๋ยวต้องไปที่บูธเขา
ต้องไปที่ครับ
เดี๋ยวเจอกันที่ ซี จี ศูนย์ สี่ร้อย ครับ เอาละเมื่อกี้เราอยู่ที่คุมโฮกระโดดข้ามมา ซี จี ศูนย์ สี่ร้อย ครับคุณแจ๊คครับเข้าสู่ของเราละ
ครับ ของเราเองนะครับตอนนี้
อ่า
ก็
มีอะไรบ้างน่าสนใจ
น่าสนใจสุดนะครับละ
ต้องบอกให้ผู้ชมก่อน ศูนย์ สี่ร้อย ก็คือร้านที่เป็นร้านขายยางขายแม็ก
ขายยางไฮแม็กของเรา
ตั้งศูนย์ซ่อมช่วงล่างเข้ามาดูในร้านนี่อารมณ์เหมือนอยู่ในร้าน
ครับผม อารมณ์เหมือนคล้ายๆในร้านเลยครับ เราจัดให้
ขายแม็กขายยาง
ไฮแม็กขายยาง
อะไรน่า present สุด
ตอนนี้ก็ถ้าอยู่บูธคุมโฮแล้วก็อยากขายยางคุมโฮ
อ่า
ปกติอยู่แล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนที่เมื่อกี้บอก
ครับ
แล้วก็จะมีแม็ก เอส เอส อาร์
ครับ
ฮะ เอส เอส อาร์ ล้อแท้นะครับแล้วก็จะมีล้อของ
อืม
Epic Wheel
อ่า
ที่เราขายกันอยู่แล้ว Epic Wheel เรารู้จักนะครับ แล้วก็
การยกการไม่ยกมีหมด
ใช่มียกมีทุกทุกรุ่นทุกยี่ห้อ
ออฟเซ็ตของจาก เอส เอส อาร์ เนี่ย
เอส เอสอาร์
เป็นล้อแท้
ฟอร์ทุกวง
ล้อทุกลูก ออฟเซ็ตมีให้เลือกเยอะไหม
มีเยอะมาก ตอนนี้มี ออฟเซ็ตแปลกๆเข้ามาเยอะ
ออฟโหดๆเลยแบบวัยรุ่นต้องการเก้าครึ่งออฟสิบสอง
เก้าครึ่งสิบสิบครึ่ง
อ่า
สิบครึ่งก็มีสิบเก้า
ออฟสิบสองออฟสิบสี่มีหมด
มีออฟสิบห้าออฟสิบมี
สั่งให้ทุกสีไหม
เกือบทุกสีเลย เกือบทุกสี
ก็แค่ออเดอร์มาแค่นั้น
ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีตอนนี้ เราสั่งเข้าไปแป๊บเดียวก็มา
แป๊บเดียวรอแป๊บเดียวอึดใจเดียวเดี๋ยวมา
รอแป๊บเดียวก็มาอึดใจเดียวนิดเดียว
รวมถึงล้อ Apex Wheel ที่ตอนนี้กำลังเป็นกระแสนิยมของรถดริฟต์ต่างๆ
ต้อง ใช่
ที่ใส่ก้านยกใส่อะไรกัน แม็กยางเราพูดถึงครบแล้ว
ครับ
เห็นเครื่องข้างหลังนี่มันคืออะไรครับ
เครื่องโทดะเอนจินครับ
เราเกี่ยวอะไรกับโทดะจริงๆ
เราเป็นตัวแทนโทดะเอนจินครับของประเทศไทย
หนึ่งเดียว
หนึ่งเดียวหนึ่งเดียวครับหนึ่งเดียวเราต้องพูดว่าหนึ่งเดียวครับ ครับผม
ทุกชิ้นส่วนของโทดะอยู่ที่นี่หมด
ทุกชิ้นส่วนของโทดะอยู่ที่นี่หมดครับ เราโทดะสต็อกมีทุกชิ้น
Walk in เข้ามา อยากได้อะไรในเครื่องของ Honda ที่เป็นตระกูลโทดะ
โทดะฮอนด้าได้หมด
จัดหมด
มีทั้งตอนนี้มีเราเราเพิ่ม section ขึ้นมาเป็น เอส อาร์ มีเครื่องของ เอส อาร์ ด้วย
อ่า
ครับ
ก็มีเพิ่มขึ้นมา เอส อาร์
มี เอส อาร์ เพิ่มขึ้นมา
อันนี้ก็เอามาทำอะไรครับเนี่ย
ตัวนี้พิเศษมากครับเป็นตัวโทดะเครื่องโทดะทั้งตัวประกอบมาจากญี่ปุ่น
ทั้งไส้ทั้งอะไรหมดเลยวะ
ทั้งไส้มีหมดแล้วครับ ลูกก้านคอ สปริงวาล์วแคม
นั่นหมายความว่าเครื่องเคยี่สิบตัวนี้
วาล์ว
ผมเอาไปใส่รถผมได้เลย
ใส่ได้เลย เสร็จสับเลย
โทดาทั้งตัว
โทดะทั้งตัว
เจอเพื่อนบอกเอ้ย
เครื่องโทดะประกอบนี่มีมีโลโก้อยู่ข้างหลัง
โทดาเว้ย มีโลโก้
มาจากญี่ปุ่น
โทดะเลย
โทดะเลยครับ
นะครับตัวนี้เห็นราคาเขียนอยู่
หกแสนห้า
หกแสนห้าหมื่นบาท
หกแสนห้าหมื่นบาทครับ
ถามว่าแพงไหมต้องตอบว่าไม่แพงเลย
ถามว่าไม่แพงครับเพราะว่าเป็นการประกอบมาจากญี่ปุ่น ของญี่ปุ่นทุกชิ้น ญี่ปุ่นทำทุกชิ้น
ท่านผู้ชมต้องเข้าใจด้วยนะครับ ว่าพวกนี้เนี่ยมันเป็นพิถีพิถัน handmade ก็ญี่ปุ่นเขาเป็นคนประกอบเครื่องหนึ่งตัวเขาใช้เวลาเป็นเดือนน่ะ
อ่า
เขาพิถีพิถันมากใช่ไหมครับแล้วของที่เขาใช้คือของที่ดีที่สุด
ก็ ที่ดีที่สุด
ใช่ของโทดะนะครับ
แล้วตัวนี้ข้อข้อดีอีกตัวครับ
อ่ะ
ศูนย์โล เบิกใหม่มาทำเลย
ไม่เคยวิ่ง
ไม่เคยวิ่ง
ศูนย์หมดเลย
ศูนย์โลเลย ไม่เคยได้หมุน
ไม่ใช่เครื่อง second hand เชียงกงตัดหัวมาแล้วมาทำไม่ใช่
ยังไม่ได้สตาร์ทเลยด้วยซ้ำ
อืม
แต่ประกอบมาแล้ว
อ่ะ ซื้อไปก็รับประกันด้วย
ซื้อแล้วรับประกัน
นอกจากโทดะแล้วมีอะไรอีกสำหรับศูนย์จีศูนย์สี่ร้อย
ตอนนี้แหละครับมอนอส
นี่เหรอ
มอนอส
กำลังเป็นกระแสมากในโซเชียล
ถูกต้อง
เน็ตเวิร์กในเว็บไซต์รถซิ่ง
ถูกต้อง
มันสุดยอดมากเลยนะ
มันมันเป็นนวัตกรรมอันหนึ่งที่
คุณรู้นวัตกรรมเลยครับ
นวัตกรรมเลย
อ่า
เราต้องเรียกว่าอย่างนั้น เพราะว่ามันไม่มีเกิดขึ้นมาในโลกนี้
เป็นหมอนแล้ว
มาเป็นหมอน แต่มันไม่ใช่ของเราเราต้องบอกตรงนี้ เรามีคนมาฝากเรา แต่เราไม่ไม่สามารถบอกได้ว่าใคร
เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้สินค้าทั้งหมดที่ ซี จี ศูนย์สี่ร้อย หรือคุณแจ๊คพูดเมื่อสักครู่นี้
ครับ
ก็ไปที่โชว์รูม
ครับผม
ซีจี ศูนย์สี่ร้อย ก็อย่าลืมแวะเวียนไปนะครับเบอร์โทรอยู่ข้างล่างนี้ก็สนใจกริ้งกลางกันได้ วันนี้ต้องขอขอบคุณครับ คุณแจ๊ส ซี จี ศูนย์สี่ร้อย ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ